สวัสดีครับวันนี้อมูเลตปิ่งจะนําเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองดังรมดังวัดช้างให้ปัตตานีปี2508เหรียนเก่าแก่และหายากที่ท so. ทสุดในวงการพระเครื่องไทยสุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเหรียญพระเกจิยุคเก่าหายากเปลียนเก่าแก่และหายากที่สดุดในวงการพระเครื่องไทยสุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นเหรียญพระเกจิยุคเก่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเน Hebrew ื้อทองดังรมดังวัดช้างให้ปัตตานีปี2508 นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติเหรียญมีร่องรอยการเก็บล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิดน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญน,นี้เป็นการครอบครองของอมูเลตปิ่ง เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ปัตตานีปี2508พุทธคุณวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับความศรัทธาสูงเพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมายโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านคล้าวคลาดปลอดภัยจากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงาน เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ปัตตานีปี2 5 0 8คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจนเหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญ,ญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริงเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงรมดำวัดช้างให้ปัตตานีปี2 5 0 8 ผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงเหรียญเลื่นอนสมณศักดิ์หลวงพ่อทวดเนื้อทองดังรมดังวัดช้างให้ปัตตานีปี2 5 0 8ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณ และพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมอดอย่างยิ่งทั้งสําหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาหาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ www.amuletping.com หรือสแกน QR โค้ดได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป